อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน สาธุ
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC ฮิรันในทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องครับตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ เก๊แท้อย่างไรต้องพิสูจน์ได้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ สมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วนะท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ ต้องรบกวนนะครับขอให้สมัครเข้ามาก่อนนะครับ คุณส่งภาพพระมาผมก็ไม่ดูให้ผมไม่ตอบให้นะครับ ก็ต้องตามกฎกติกามารยาทกันสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ถ้าท่านสมัครสมาชิกมาผมสามารถดูในรายชื่อได้นะครับท่าน add ไลน์ผมนะครับ add ไลน์ผมแล้วก็ ทักผมมาแคปหน้าจอหน่อยก็ได้ว่าผมสมัคร ขั้นไหนไว้นะครับระดับไหนไว้ basic นะครับ80 บาทนะก็สามารถดู ส่งภาพพระได้วันละ1องค์วันละ1องค์นะครับ ถ้าระดับ พรีเมียมหน่อย ดีขึ้นมาหน่อยก็เดือนละ300นะครับก็ส่งได้วันละ5องค์วันละ5องค์นะครับไม่ใช่น้อยนะครับ และสามารถส่ง พระองค์จริงนะครับมาตรวจสอบได้เดือนละ10องค์ต่อเดือนนะต่อเดือนนะครับ แต่ไม่ดูให้นะถ้าระดับ advance ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าระดับสูงสุดเนี่ยนะครับ450เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับพระเครื่องที่ส่งมาเดือนละ10องค์เนี่ยถ้าตรวจเช็คแล้วเป็นพระแท้นะครับตาม หลักการเชิงช่างนะครับสไตล์ Hirun Amulet นะครับสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ก็จะได้ลงคลิปนะครับ YouTube กับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะครับว่าจะลงหรือไม่ลงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ข้อดีคือถ้าลงคุณก็จะได้เปิดเผยพระเครื่องของท่านนะครับคนก็อาจจะมาสนใจในพระเครื่องของท่านที่ได้ไลฟ์คลิปไปนะครับ ผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับในการไลฟ์พระเนี่ยการรีวิวต่างๆเนี่ยมันเหมือนการรีวิวอะนะครับ เขาก็จะได้เห็นพระเครื่องเรานะครับถ้าเราเก็บไว้ในที่บ้านไว้หิ้งพระไม่มีใครเห็นหรอกครับ เห็นอยู่คนเดียวแม้ทั้งญาติเรายังไม่เห็นด้วยซ้ำใช่ไหม ของผมเหมือนกันผมก็เห็นอยู่คนเดียวผมก็เก็บอยู่ในกล่องในหิ้งเหมือนกัน ในชั้น ลูกเมียผมก็ไม่เห็นไม่มีใครเห็นใช่ไหมเพราะเราดูคนเดียว เนี่ยแหละครับถ้าเราออกมาสู่สายตาชาวโลกเนี่ยนะครับ ต่างชาติดูพระเครื่อง บ้านเราเยอะมากนะครับจีนไต้หวัน ฮ่องกงมาเลฟิลิปปินส์แถวเอเชียเนี่ยครับส่วนใหญ่เอเชียนะ ถ้าบอกว่าแถวยุโรปอ่ะไม่ใช่แล้วครับมันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่แถวนู้น <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้นับถือพวกนี้นะครับในเรื่องของพระเครื่องนะครับไม่ใช่ความเชื่อของเขานะครับ อ่ะก็ แจ้งข่าวสารให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับท่านใดนะครับก็ขอขอบคุณที่สมัครมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนท่านใดนะครับอาจอยากได้หนังสือนะอีบุ๊กนะครับก็มีจำหน่ายให้เช่นกันนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเป็นคู่มือนะครับต้องบอกว่า สุดยอดปฐมบทในเรื่องของการดูพระหล่อโบราณเลยถ้าท่านเข้าใจตั้งแต่แรกเลยนะครับคุณก็จะดูพระหล่อโบราณเกจิท่านอื่นได้ นะครับ 2เล่มที่2ผมทำไว้ก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับมีทั้ง วัดหนองโพและวัดหนองหลวงนะครับ อันนี้ก็ถูกลงหน่อยนะครับเพราะทำไม่กี่หน้านะครับแต่ว่าบรรจุด้วยเนื้อหาและพระเครื่องตัวอย่างให้ท่านดูเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็159 บาทนะครับสามารถพกพาสะดวกนะเซฟไฟล์ใส่โทรศัพท์มือถือไว้ได้นะครับมีรหัส password นะครับในการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนะครับไม่มีขายที่อื่นนะครับถ้ามีการจำหน่ายการขายนะครับ ส่งต่อไปเนี่ยถ้าเราตรวจพบเจอนะครับ ถูกฟ้องร้องคุณเสียค่าลิขสิทธิ์เป็นล้านนะคุณโดนฟ้องค่าลิขสิทธิ์นะครับไม่คุ้มนะครับถ้าเพื่อนอยากได้นะครับ159 599เนี่ย ให้เขาติดต่อมาทางผมที่เดียวนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์แนะนำมาให้ด้วยนะครับ อย่าทำทุจริตนะครับเรา อยู่ด้วยกันแบบ เขาเรียกอะไรอย่างสังคมโซเชียล YouTube เนาะชุมชนนะครับเราคือสังคมชุมชนแห่งโซเชียลเราก็ต้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับแต่มันก็บอกไม่ได้นะครับในเรื่องของการทุจริตหรือมีมิจฉาชีพใช่ป่ะมันวัดกันไม่ได้นอกจากมันเห็นผลในภายหลัง นะครับก็ไม่เป็นไรครับเวรกรรมมันมีจริงไม่ต้องรอชาติหน้าครับชาตินี้มันมีอยู่แล้วนะทำชั่วได้ชั่วครับทำดีได้ดีนะครับ มาเรามาศึกษากันต่อครับในพระหล่อโบราณนะผมก็พยายามองค์ไหนที่ผมยังไม่ได้ออกผมก็จะหยิบออกมา ทำคลิปให้ท่านดูแต่ถามว่าความรู้มันใหม่ไหม ก็ไม่ได้อะไรใหม่นะ มันก็ยังเป็นหลักการเหมือนเดิม แต่ผมก็จะทำซ้ำๆย้ำๆให้ท่านเห็นให้เข้าใจนะครับอ๋อแบบนี้มันก็เป็นอย่างนี้แบบนี้ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ท่านก็จะได้เข้าใจนะครับเห็นรูปร่างหน้าตาพระเครื่องในหลายๆรูปแบบนะครับในความเก่า หลายคนถามว่าทำไมผมไม่เอาเต่ามาไลฟ์ <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อของผมอะนะครับ เต่าเนี่ยผมสันนิษฐานว่าไม่ได้ออกที่วัดบางคลานเนี่ยนะครับจะออกที่วัดอื่นนะครับจะออกที่วัดอื่นนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกก็มีนะครับ มันก็ผมก็เลยตัดปัญหาไปแล้วเรื่องของวัตถุโบราณที่เป็นเครื่องรางของขลังและวัดอื่นนี่ผมก็ไม่ได้ เล่นท่านสังเกตไหมครับไม่ว่าจะวัดท้ายน้ำนะครับวัดห้วยเขนวัดขวางอะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้สะสมผมจะสะสมแนววัดบางคลานอย่างเดียวนะครับ อ่ะก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับประวัติสำคัญนะ มีคนมาถามผมเองผมก็งงเหมือนกันนะ คือหนังสือผมเนี่ยจะมีในเรื่องของ ผมจะเขาเรียกว่าสังคายนาเรื่องของประวัติเลยนะผมเอา ปฏิทิน100 ปีมาเทียบนะครับว่าการเกิดข้างขึ้นข้างแรมหรือจันทร์ศุกร์เสาร์อะไรเนี่ยนะครับมันตรงกับวันอะไรนะครับแล้วผมได้ มาชัดเจนมากที่สุดนะครับท่านต้องเกิดวันที่ไม่ใช่วันที่เนี่ยโทษทีครับ ปี 2348 นะ ปี 2348 แล้วมรณะ 2462 ไม่ใช่ 2459 นะอันนี้เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าใครใช้ข้อมูลวันมรณภาพ 2459 นะครับ นั่นคือผิดทันทีนะครับ ผิดหลายเรื่องครับผิดหลายเรื่องนะครับต้องบอกว่าผิดทันทีนะครับในวันเกิดเนี่ยในวันมรณภาพเนี่ยวันศุกร์วันอะไรเนี่ยก็ไม่ตรงกับปีนะครับมันจะไม่ตรงกัน นะครับข้างขึ้นข้างแรมก็ไม่ตรงนะครับ สองที่เห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าวัตถุพยานเนี่ยมีอยู่2วัดที่เราเห็นก็คือ1นะครับ วัดท่ามะไฟนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟองค์จะใหญ่หน่อยก็เห็นนะที่มีพิมพ์จีวรห่างจีวรถี่อะไรนะครับ นั่นสร้างปี 2460 2460 แล้วท่านจะมรณะ59ได้เยี่ยงไรนะครับ ท่านเป็นประธานจัดสร้างนะครับประวัติท่านไปสืบค้นเอานะใน Google มีอยู่นะครับ อีกที่หนึ่งก็ถือว่าชัดเจนนะครับนั่นคือวัดท่าหลวงนะครับนั่นคือหลวงพ่อเพชรนะครับเป็นรูปพระพุทธนะพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับข้างหลังมีทั้งยันไม่ยันนะครับเป็นหล่อหน้าเดียวเหมือนกันคล้ายๆพิมพ์จอบใหญ่ นะครับผมเคยทำคลิปไปอยู่นะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ สร้างปี 2460 หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นประธานพิธีในการจัดสร้างเหมือนกัน เห็นไหมสองวัดเข้าไปแล้วนะ เท่ากับว่า59ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ถ้าใครพูด59นี่แสดงว่าเขาไม่ได้มีความรู้ที่แท้จริงไม่ได้ศึกษาแล้วท่านไม่ต้องคุยแล้วนะอันนั้นคือมั่วนะครับต้องบอกว่ามั่วแล้วนะครับคือมีการมั่วขึ้นมาแล้วมโนขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น แนวคิดข้อคิดง่ายๆนะเวลาเราจะศึกษาพระเครื่องเนี่ยไม่ใช่เราเขาพูดอะไรเราเชื่อเขาหมดเลย เราเชื่อเขาหมดไม่ใช่นะครับเราลองศึกษาเราค้นคว้าดูครับท่านจะต้อง เขาเรียกทำตัวให้น้ำไม่เต็มแก้วไว้แล้วท่านจะมีความรู้นะครับ ความรู้ทำให้คุณเนี่ยองอาจ นะครับ คุณจะรู้เลยว่าคนใดเนี่ยคนไหนที่พูดกับคุณแล้วมีความรู้หรือไม่รู้เนี่ย นะครับเขาจะตอบไม่ได้ นะครับ โอเคมาเรามาศึกษากันต่อนะครับในพระหล่อโบราณนะครับวันนี้ผมก็เลยแกะถุงออกเลยนะแกะซีนออกเลยนะครับ นะ ก็ให้ดูกันแบบ3แบบ2ไซส์นะครับไซส์นี้คือไซส์ รุ่นเล็กนะ pinweight หนัก1 บาทนะครับ ต้องบอกว่าทีแรกก็ซีลนะไม่อยากจะจับเดี๋ยวสนิมจะหลุดนี่ จับมากเดี๋ยวสนิมจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับนี่คือขยายประมาณ3เท่านะครับกับกล้อง 10x ก็คูณ3เข้าไปเด็ก30เท่าได้นะครับประมาณนี้ นะครับ เป็นผ้าหล่อแม่พิมพ์ นะครับมีแม่พิมพ์ประกบเพื่อใช้ในการหล่อขี้ผึ้งนะครับเราจะเห็นร่องรอยนะครับแต่ว่างาน พิมพ์นิยมเนี่ยนะครับที่ติดก้านชนวนนะครับเป็นงานของช่าง10หมู่แล้วนะครับช่างหลวงแล้ว ช่างชาวบ้านไม่ได้ทำแล้วนะครับหรือบ้านช่างหล่อแล้วนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าหลวงพ่อเงินนะครับเป็นลูกศิษย์สมเด็จโตนะครับห่างกัน17ปีเองอายุท่านนะครับก็อยู่ในยุคเดียวกัน แล้วพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับมีสร้างบรรจุอยู่ในกุวัดพระแก้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่วัดบางคลานอย่างเดียว หรือวัดไทยน้ำวัดที่อื่นอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ วัดพระแก้วก็มีนะครับในวังก็มี นะครับสิ่งที่เราพิจารณาเนี่ยครับผมตีเป็นวัดบางคลานเพราะว่าลักษณะพิมพ์หน้าองค์พระจะคือลักษณะอย่างนี้ นะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ เนี่ยมือขัดสมาธิสังเกตว่าพิมพ์พระเนี่ยนะครับจะกลายเขาเรียกว่ามีสเกลในการเขียน นะในการออกแบบแกะแบบ ไม่ได้ทำมั่วๆนะครับ เนี่ย ตั้งแต่ศีรษะนะครับลำตัวมาตรงแขนเนี่ยแล้วก็ท่อนนี้นะครับ มีสเกลนะครับแล้วก็แบ่งครึ่ง เห็นไหมสังกตินี้จะอยู่ครึ่งเลยนะครับนี่คือพิมพ์เล็กนะครับ1 บาทมาดูใหญ่ขึ้นมานะครับ6 สลึง เห็นไหม มีสเกลนะครับคือใหญ่ขึ้นมา เทียบดูก็ได้ครับเนี่ยใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่เป็นยังไงครับพุทธศิลป์ก็ยัง เหมือนเดิมพระนั่งขัดสมาธิเพชร นี่ เนี่ยนั่งขัดสมาธิแล้วกันนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิขัดสมาธิเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เหมือนกันนะครับ เศียรบาทตาหมวกแก๊ปจมูกโด่งปากยิ้มคางงอนคอลึกหูยาวปะบ่านมตั้งเต้าแขนมีกล้ามนะครับสังกติตั้งฉากมือวางนะครับมือขนานหน้าแข้งเป็นสันนะครับ นี่นั่งอยู่บนฐานเขียงนะที่เขาเรียกนะ ร่องรอยในการพิจารณานะครับ เราจะเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ว่าพระเนี่ยมีความเก่าหรือไม่ นะครับ มีความเก่าหรือไม่ เห็นนะเรามองเห็นชัดเจนนะครับการเกิดสนิมออกไซด์ต่างๆ ความเป็นธรรมชาติของโลหะนะครับ หลุมอากาศนะครับมีเม็ดนู่นเม็ดนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับโลหะมีการยุบตัวผิวมะกรูดนะครับการเกิดสนิมออกไซด์ แห้งสนิมก็แห้งนะครับโลหะก็แห้งหมดยางนะครับเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติเห็นนะผิวมันผิวมะกรูดเลย หลายคนก็ยังงงไอ้โลหะมันแห้งได้โลหะมันยุบตัวได้เอาได้เลยครับ คุณอย่าลืมนะโลหะคุณหลอมเหลวคำว่าละลายแล้วเนี่ยในโลหะมันมีน้ำไหมล่ะ มันเป็นเหลวได้ไง ถ้าไม่มีน้ำอ่ะ ใช่ป่ะถ้าไม่ได้มี เขาเรียกน้ำอ่ะ CO2 อ่ะอยู่ในโลหะ เมื่อมันเย็นตัวเนี่ยแล้วมันระเหยอะตอมมันจับตัวมันกลายเป็นโลหะน้ำมันระเหยมันก็แห้งหมดตัวไง แล้วเห็นอะไรอีกครับการเกิดขี้ตะกันนะครับขี้ตะกันขี้สแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่ง การเกิดเกล็ดโลหะนั่นคือการจับตัวของโลหะนะเมื่อโลหะมันเย็นตัวลงนะครับ มันจะไล่จับกันเป็นก้อนเป็นก้อนก้อนโดยขึ้นก็จะเป็นในรูปทรง แบบนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ไปนานวันไปนานวันไปนะครับมันก็เกิด อะไรครับสนิมเลยครับนี่ออกไซด์ การเกิดสนิมเราต้องดูว่าให้เป็นธรรมชาตินะครับพระใช้กับไม่ใช้ย่อมต่างกัน นะครับ ใช้กับไม่ใช้ย่อมต่างกัน ต่างกันในการใช้งานต่างกันเก็บรักษาบางคนเก็บไว้บนหิ้งไว้ในตะกร้าแล้วแต่สนิมจะไม่เหมือนกันเกิดความชื้นมากกว่าบางคนเก็บใส่กล่องใส่หีบไว้ครับอย่างอันนี้นะครับเก็บใส่หีบเหล็ก เก็บใส่กล่องไว้นะครับแห้ง นะครับโลหะสนิมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะไม่ได้โดนน้ำไม่โดนความชื้นนะครับนี่ เห็นนะสนิมก็จะแห้งนะครับ โลหะเป็นไงครับดูเป็นผิวมะกรูดเลย ผิวมะกรูดเลยนะครับผิวมะกรูดเลยนะเนี่ยผิวมะกรูดเลย เนี่ยถ้าผมจับมากก็จะมันนะครับเนี่ย <laughs> จะมันนะจะมันนะครับ เนี่ยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่แกะให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นในเรื่อง สนิมออกไซด์นะครับจะได้ไม่สะท้อนพลาสติกนะ นี่ครับความเป็นธรรมชาติของสนิม เชิงช่างครับที่แขน นี่นะ ท่านมองออกหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าครับว่าเชิงช่างตรงแขนผมเนี่ยเขาดูอะไร ดูที่ริ้วจีวรนะครับมีการแต่งตอนไหนแต่งตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะไม่ใช่มาตะไบเอาตอนเป็นโลหะไม่ใช่นะ ธรรมชาติครับโลหะหล่อเห็นนะเกิดหลุมอากาศฟองอากาศหล่อไม่เต็ม นะครับ นี่สนิมแดงนะครับ ตาหน้าผากเนี่ยศีรษะเขาจะเหมือนบาดคว่ำนะ ตาหมวกแก๊ปนะครับบางองค์นี่มองเห็นเม็ดตาตาลักษณะจะเป็นมองลึกๆไปอย่างนี้เหมือนตามองลงครับเหมือนพระพุทธเจ้านะ มองลงนะครับมองลง จมูกโด่งนี่จมูกโด่งปากยิ้มคางงอนคอลึกหูยาวปะบ่านะครับหูยาวปะบ่า เนี่ยการเกิดสนิมออกไซด์ต่างๆนะครับ คราบขี้ตะกันนะครับตามซอกต่างๆหน้าอก นี่นมตั้งเต้า แขนมีกล้ามนะแขนแบบใหญ่ๆนะครับยูจีวรธรรมชาติ นะครับสังกตินี่ตั้งฉากนะครับ ด้านข้างนะครับ เรามักจะเห็นร่องรอยการแต่งยูจีวร มือขานะครับนี่ การติดไม่เต็มก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ย เพราะมันเป็นงานหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณไม่ได้มาเหวี่ยงให้มันเกิดการแน่นนะครับ เนื้อปิ้นนี่ที่ฐานนะครับเกิดจากการติดก้านชนวน นะนี่แล้วก็ตะไบออกอย่างนั้นเนื้อปิ้น ปิ้นขึ้นมาข้างบนเลยนะครับเขาก็ตะไบออกเชิงช่างไม่ใช่พึ่งตะไบนะ แล้วก็ร่องรอยการติดก้านชนวนนะครับชัดเจนมาก โอเคไหมครับนี่ลักษณะดูพระอย่างนี้ดูง่ายๆสไตล์ Hirun Amulet นะครับดูเชิงช่างนะครับ ไม่ใช่หยิบพระขึ้นมาแล้วมาส่องหาตำหนิไม่ใช่นะ เนี่ย พระเนี่ยบล็อกเดียวกันนะครับ สององค์ยังไม่เหมือนกันเลย เห็นนะมีเม็ดเกินตรงนี้ ดูไหลเห็นนะอันนี้เป็นเยอะกว่าด้วยนะครับ อันนี้นิดเดียวอันนี้ก็เป็นนะครับเนี่ยแสดงว่ามีปัญหานะครับนี่ที่บล็อกเนี่ย เห็นไหม จะไม่เหมือนกันนะครับแต่พิมพ์พระเนี่ยพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันแน่นอน การเกิดสนิมก็ยังไม่เหมือนกัน นะ นิ้วจีวรแข้งขานิ้วเท้านะครับฐานต่างๆรอยต่อก้านชนวนเนี่ยยังก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ความเก่าของโลหะสนิมเป็นไงครับเหมือนกันเพราะว่าพระมาที่เดียวกันนะครับสองนี้มาที่เดียวกัน นะเป็นพระเก่าเก็บครับนี่นะพุทธศิลป์ หลวงพ่อเนี่ยหรือหลวงปู่เนี่ยครับต้องบอกหลวงปู่แล้วเนาะเนี่ยหลวงเงินเนี่ยจะออกลักษณะยิ้มยิ้มนะครับเนี่ยยิ้มยิ้ม นะครับยิ้มยิ้ม นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาดูพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนิยมนะครับแต่ว่ามีอะไรครับ มีแร่ นี่ครับแร่เหล็กน้ำพีใส่เข้าไป นะครับดูเหมือนกันเลยนะครับพระเนี่ยถ้าคุณแยกแยะออกคุณดูได้ก็จะเข้าใจนะครับเนี่ย หาความเก่าให้เจอนะครับกับเชิงช่าง นะครับเนี่ย ความเป็นธรรมชาติ การเกิดสนิมการเกิดออกไซด์ต่างๆผิวพรรณนะครับ อันนี้ก็พระไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ รอยต่อการชนวนเห็นนะไม่เหมือนกันเลย เนี่ย รอยต่อยังไม่เหมือนกันมันเป็นงานมือนะครับต้องบอกว่างานมือนะครับ ติดก็ยังไม่ตรงกลางเลยแต่ใช้โดยประมาณเอานะครับจิ้มจิ้มจิ้มประมาณเอาเนี่ย จิ้มแปะนะครับ การเกิดเนื้อปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับจากการติดก้านชนวนมีรอยตะไบออกนะครับ มีรอยตะไบออก พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้ใส่แร่นะครับ ไปดูได้นะคลิปที่ผมทำไว้ในเรื่องของการใส่แร่นะครับ เขาใส่ยังไงนะครับใส่ยังไง นะครับพิมพ์นิยม นะครับ สวยงาม มีความเก่าแบบธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปแต่งแต้มสีสันไม่ต้องไปทำสีทำเคมีอะไรเลยครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ได้แท้ด้วยใบเซอร์ ใบการันตีแท้ด้วยงานประกวดหรือแท้ด้วยเซียนพระชื่อดังอะไรไม่ใช่นะ มันแท้ที่องค์พระอยู่แล้วนะครับพระแท้ก็ยังตีกันเก๊อยู่ทุกวันนี้ของเก๊ก็ยังตีเป็นแท้เห็นไหมครับ มันไว้ใจอะไรกันไม่ได้ เราต้องเชื่อใจตัวเองครับนะเราต้องมั่นใจในตัวเองนะครับมั่นใจในหลักการและเหตุผลนะครับว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ย แล้วผิวพระที่เกิดจากการหล่อโบราณเนี่ยติดก้านชนวนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมเทียบให้ดูหลายครั้งนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันอย่างนี้ พื้นผิวมันผิวมะกรูด ไม่ใช่เป็นผิวทรายเกิดจากการเหวี่ยงโลหะไม่ใช่นะครับเนี่ย เห็นไหมพระคนละไซส์แต่ทำไมพื้นผิวเหมือนกันเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับเหมือนผิวมะกรูดนะครับ เนี่ยพื้นผิวโดยรอบเนี่ย เหมือนผิวมะกรูดเนี่ยคนละไซส์เลยนะแต่มีลักษณะเป็นไงครับเชิงช่างเห็นนะมีเนื้อป้งเนื้อปิ้นแต่อันนี้ตะไบไม่สุดนะครับนี่ ก็เอาแค่นี้อันนี้ก็ตะไบลงมาก็จะมี ส่วนที่ปิ้นเยิ้มเนี่ยมันก็กว้างออกมานะครับก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง นี่ก็อีกรูปทรงหนึ่ง ถ้าเป็นพระฉีดแวดนะครับฉีดเทียนเนี่ยนะครับฉีดอุ่นเทียนเอาง่ายๆเลยฉีดอุ่นเทียนนะครับ จะกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับ360เลยแล้วก็มีแบ่งครึ่งด้วยนะครับนั่นคือพิจารณาง่ายนะครับแล้วพื้นตรงเนี้ยนะครับรอบๆก็จะเป็นแน่นๆ มันจะเป็นทรายๆหน่อยนะครับผมเคยให้ดูแล้วนะไปติดตามคลิปพระการทำพระเก๊นะครับคลิป2-3คลิปที่แล้วนะ ในการทำพระ ปลอมนะครับพิมพ์นิยมในการทำพระปลอมพิมพ์นิยมนะครับนี่ของแท้ ที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ชัดเจนนะคลิปนี้ก็เบาๆนะครับเบาๆสวยงามนะครับท่านใด สนใจก็กิ้งก้างได้นะพระเครื่องผมนะครับแต่ก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไป นะครับ โอเคท่านใดอยากเรียนรู้นะครับศึกษาพระเครื่องก็อย่าลืมสมัครสมาชิกมานะครับอยากให้ผมดูพระก็สมัครมานะครับ โอเคสิ่งใดผิดพลาดบ้างไหมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วอย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับสวัสดีครับ